สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณนุ้ยอีกครั้งนะคะกับคลิปการมารู้จักยาเสพติดนะคะบอกแล้วว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดีความหมายของเจ้ายาเสพติดก็คือว่า เป็นยาหรือสารต่างๆที่ได้จากธรรมชาติหรือการสังเคราะห์ขึ้นนะคะจะทำให้ร่างกายของเราทำไม ไม่ดีเลยนะคะวิธีการที่เขาจะเอาเข้าสู่ร่างกายของเรามีหลายวิธีเช่นการสูดดมนะคะการฉีดเข้าสู่ระบบร่างกายการรับประทานเข้าไป อย่างที่เด็กๆเห็นว่ามีหลายชนิดอยู่นะคะแต่แล้วแต่ละชนิดพอเวลาเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนเราแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราทำไมคะ ทรุดโทรมนะคะเป็นร่างกายที่ไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ดีเลยดังนั้นเด็กๆของเราทุกคนควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหมคะ ไม่ควรเก่งมากแล้วถ้าผู้ปกครองของใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดถ้าบอกเขาว่าถ้ารักหนูก็อย่ายุ่งกับยาเสพติด just say no ค่ะไม่เอาค่ะเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปต่อไป นะคะวิดีโอต่อไปของคุณนุ้ยมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปกันเลย
โตเร็วๆนะอุดดี้ อีกไม่กี่วันก็ถึงวันเกิดพี่ต่อแล้ว แตนจะเอาตังค์ไปซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่ต่อ
เอาแตนมาคุยกับอูดดี้อยู่นั่นนั่นแหละนอนได้แล้ว
ค่ะพี่มด หลับฝันดีนะอุดดี้ พี่มอส พี่มอส
มีอะไรเหรอแตน
พี่มอสดูเอาเองเถอะ อุดดี้หายไปไหนก็ไม่รู้
อืมแตนไม่ต้องร้องไห้นะเดี๋ยวพี่หาให้นะ
มดมาทำอะไรที่ห้องพี่น่ะ
เออคือหมูออมสินของแตนหายไปมดก็เลยลองมาดูเผื่อว่าจะเจอนะจ้า
อ๋อนี่มดว่าพี่ขโมยหมูออมสินของน้องเหรอออกไปเลยแล้วทีหลังจะเข้ามายุ่งวุ่นวายอีกไป
โอ๊ยฮะ
พี่มอส พี่มอส ไปกันเถอะ พี่ต่อเป็นบ้าไปแล้ว
อืม
พี่ต่อเดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ
อารมณ์ไม่ค่อยดีเลย ไม่เห็นจะใจดีเหมือนเมื่อก่อนด้วย
พี่ว่าพี่พอรู้นะว่าอะไรทำให้พี่ต่อเป็นแบบนี้ เอ๊ะอยู่ที่ไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มี เอ๊ะหรือว่า อยู่นี่เอง แตน
ค่ะพี่มด
พี่รู้แล้วล่ะว่าอูดี้หายไปไหน
จริงเหรอคะ
แตนเชื่อไหมอูดี้ที่แตนเห็นนิ่งๆตอนกลางวันเนี่ย
อืม
พอตกกลางคืนเนี่ยจะกลับกลายเป็นลูกหมูที่ซุกซน
ฮะ
แล้วก็ชอบออกไปเที่ยวเล่นเป็นประจำเลยล่ะ มีอยู่คืนนึง
ฮะ
เจ้าอูดี้แอบหนีออกไปเที่ยวตามปกติ แต่ดันไปเจอเจ้าแรดดี้ หนูตัวแสบประจำซอยเข้า
อาจารย์ว่าไงอูดี้จะไปเที่ยวไหนเหรอ
ก็ไปมาทั่วๆนั่นแหละ วันๆอยู่แต่ในห้องอะเบื่อจะแย่
เบื่อเอางี้ไหม
หืม
ข้ามียาแก้เบื่อลองแล้วจะรู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เชียวละเฮ้ยจริงมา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 ตามมาดิ
อ๋อ อืม อืม
ตามมาเลยตามมาเลย จับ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  นี่อันนี้ไงยาวิเศษเอารับ
อ๋อ ฮะ พี่มด แล้วตกลงยาที่อุดดี้กินเนี่ย มันเป็นยาอะไรเหรอคะ
ยาที่อูดี้กินน่ะเป็นยาเสพติด ซึ่งพอเสพทีแรกจะรู้สึกมีความสุขเพราะว่าเวลาคนเราเสพยาเสพติดน่ะตัวยาจะไปกระตุ้นทำให้สมองสร้างสารเคมีชื่อว่าโดปามีนซึ่งเป็นสารที่ทำให้มนุษย์เกิดความรู้สึกมีความสุข แต่ว่ายาเสพติดทำให้สมองสร้างโดปามีนมามากกว่าที่ธรรมชาติกำหนดจนทำให้รู้สึกเป็นสุขมากขึ้นกว่าปกติโดยที่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงแถมสมองยังถูกทำลายอีกด้วย
อืม เอ้ยเรียบร้อย
ในสมองของเราทุกคนน่ะมีส่วนที่สำคัญอยู่สองส่วนคือสมองส่วนคิดและสมองส่วนอยาก ปกติคนเราใช้สมองส่วนคิดควบคุมตัวเองมากกว่าสมองส่วนอยากจ้ะ แต่พอเสพยาเสพติดเข้าไป การทำงานของสมองก็จะกลับตาลปัตร สมองส่วนอยากจะอยู่เหนือสมองส่วนคิด จนทำอะไรตามใจตามอารมณ์มากกว่าเหตุผล พอเสพไปหลายๆ ครั้งสมองก็จะจดจำตัวกระตุ้นที่อยู่แวดล้อมขณะเสพยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นสถานที่ เพื่อนที่เคยเสพยาด้วยกันหรือตัวยาเสพติด แล้วเอาไปเชื่อมโยงกับความสุขที่เกิดจากฤทธิ์ของยาเสพติด เมื่อสมองไม่ได้รับการกระตุ้นจากยาเสพติด โดปามีนตามธรรมชาติก็ไม่พอสร้างความสุขจนเกิดอาการทุรนทุราย เมื่ออยากมีความสุขก็ต้องพึ่งยาเสพติด สมองจึงจะหลั่งโดปามีนมามากพอจนเกิดความสุขได้ อาการเช่นนี้เรียกว่าสมองติดยา ในที่สุดก็ห้ามตัวเองไม่ได้ ต้องทำทุกวิถีทางให้ได้ยาเสพติดมาเสพ หลังจากคืนนั้น วูดดี้ก็ออกไปหาเจ้าหนูยักษ์ทุกคืน ผลจากยาเสพติดยังทำให้สมองส่วนคิดของวูดดี้ค่อยๆเสื่อมลง ถ้าปล่อยไว้นานวันเข้า สมองก็จะเสียไปจนไม่มีทางแก้ไข อาจกลายเป็นหมูออมสินคลุ้มคลั่ง ติงต้องไปเลยก็ได้
<laughs> เอาไป
อ๋อ
เอาไปเลยไม่ต้องแย่งกัน
งั้น ขอยาหน่อยดิลูกพี่
โอ้ยขออะไรเล่าไม่มีแล้วก่อนหน้านี้เป็นช่วงโปรโมชั่นให้ลองฟรีแต่ต่อจากนี้ไปอะนะก็ต้องซื้อละโอเคไหม
โห แล้วเนี่ยฉันจะหาเงินจากที่ไหนมาล่ะ
อุ้ยไม่เห็นยากเลยในท้องกลมๆของแกไงเล่า
โหจริงด้วยสิลูกพี่เนี่ยฉลาดจริงๆเลยนะงั้นเอาเลยเอออืมเอาละ
อยู่แล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อี
มาแล้ว
หมูก็จะตาย โอ้โอ้ฮะ ถ้างั้นตอนนี้อุดดี้ก็
ใช่ละจ้ะ เวลานี้ยาเสพติดไปควบคุมสมองของอุดดี้จนหมดเลย เขาก็เลยทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ไม่รู้ถูกรู้ผิด ในขณะเดียวกัน สมองส่วนอยากก็กระตุ้นให้ทำทุกอย่างที่จะได้ยาเสพติดมา จนอาจถึงขั้นคลุ้มคลั่ง ทำร้ายผู้อื่น หรือแม้แต่ทำร้ายตัวเอง นี่ล่ะผลของยาเสพติดล่ะ
แตกหมดเลยอะ คนไม่รักดีแอบเอาเงินไปซื้อยาหมดเลยเสียดายเราอุตส่าห์ไว้ใจ
นี่รู้กันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ เรารู้หมดแล้วล่ะพี่ต่อ
นี่ไงพี่ต่อดูสิคะ
แตนพี่ขอโทษนะพี่ไม่น่าทำแบบนี้เลย
พี่ต่อขอโทษแทนอุดดี้ทำไมคะฮะนี่อุดดี้ถ้าไม่หลงผิดไปติดยามันก็คงไม่ต้องท้องแตกตายอย่างนี้หรอก
เออเออมด ไปคุยกับพี่ตรงโน้นนิดนึงสิ มด เล่าอะไรให้แตนฟังเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกพี่ต่อ แค่นิทานน่ะ เรื่องของหมูออมสินหลงผิดที่ไปติดยา ใช้เงินจนหมด สุดท้ายก็ทุบออมสิน เอาเงินไปซื้อยาไงล่ะ
เอ้านี่มันเรื่องของพี่นี่นะ
ค่ะ เรื่องของพี่ต่อ แต่มดน่ะอยากให้เป็นแค่นิทาน ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงเลย
อืม
แตนก็เหมือนกัน แตนน่ะเขารักพี่มากนะเขาคงผิดหวังถ้ารู้ว่าพี่ติดยา
อืม มด พี่สัญญานะพี่จะเลิกยาให้ได้ และกลับมาเป็นพี่ชายคนเดิมของน้องๆ พี่จะต้องเอาชนะยาเสพติดให้ได้
อืม
อืม อ่ารับนะ
ฮะ
มาเลย
โอ้ เอา
อะมา
อ่ะอ่ะ ฮึบว้า เอาแตนรับ
ยังไม่หลับอีกเหรอแตน
ยังค่ะยังไม่ง่วง พี่มดว่าไหมคะวันนี้เล่นกันสนุกดีเนาะไม่ได้เล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อืมพี่ว่าพี่ต่อน่ะเขากลับมาเป็นพี่ชายคนเดิมของเราแล้วล่ะ
อืมใช่แต่น่าเสียดายนะที่แตนไม่มีเงินซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่ต่อแล้ว
ไม่จริงหรอกเราน่ะให้ของขวัญพี่เขาไปแล้ว
ฮะ
นี่ไง ของขวัญน่ะอยู่ตรงนี้ไง
อืม อืม
เราน่ะให้ความรักพี่ต่อไปเต็มๆเลยรู้ไหม
จริงด้วยสิ
อยากฟังเรื่องของอูดี้ต่อไหมล่ะ
อยากสิพี่มด
หลังจากคืนนั้น
เอออืม อืมนี่อูดี้กลับเนื้อกลับตัวเป็นหมูออมสินที่ดีอีกครั้ง ถึงผลจากยาเสพติดจะทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมเป๊ะไม่ได้แต่เขาก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเพื่อตัวเขาเองและทุกคนที่เขารัก
ขอบคุณค่ะพี่ต่อ
พี่ต่างหากที่ต้องขอบใจมดกับตาล ขอบใจที่ทำให้พี่ได้คิด และสุดท้ายก็คิดได้ขอบใจนะ
เป็นยังไงคะเด็กๆ ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับยาเสพติดมาแล้ว รู้จักเจ้ายาเสพติดมาแล้ว ต่อไปในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังจะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดอีก ถ้ายังไงเด็กๆดูแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เด็กๆอย่าทำตามนะคะ ถ้ายังไงเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป คุณนุ้ยมีสาระดีๆอะไรอีกจะมาบอกกับเด็กๆ อย่าลืมติดตามชมนะคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย